ง
ผมเกิดไม่ทันผมไม่เคยซักรองเท้า
เนี่ยเนี่ย จริงเหรอ
จริง เกิดมาไม่เคยนั่งซักรองเท้าถุงเท้า
ปั่นปุ๊บพี่หนูเคยโกงด้วยนะ
โกงไง
โกงแบบว่า
โกงข้อสอบ
ไม่ไม่ไม่ซักรองเท้าเอารองเท้าไปปั่นในถังซักผ้าแม่มาเห็นแม่ด่าหนูแต่ว่ามันขาวกว่าเราขัดจริงๆแต่ว่ารองเท้ามัน
อ๋อ เฮ้ยบ้าแต่มันไม่พังหรอ
พังสิพี่
เครื่องซักผ้าดิพังปงปังปงปังปงปังเลย
อ๋อ เออ
ไม่ทริคก็คือเห็นไหมบอกแล้วมันยุ่งยากขั้นตอนมันซับซ้อนมากฉะนั้น ซื้อเนี่ย
ถูกต้อง
ไป ง่ายกว่าเยอะมากๆ
ไปถูกต้องคุณหนังก็ใช้ได้นะดูดิเงาวับเลยอ่ะ
ที่หน้าครับ
เงากว่าหน้าฉันอีกอ่ะ
อาทิตย์หน้าเนี่ยครับคุณต้องมาหาคุณลาว่างมาอัดเพลงได้แล้วนะครับผมผมจะเร่งทำนะครับผม
ได้เลย ได้เลย
ส่วนคุณก็ตัดสินใจให้มันได้ชัวร์ๆเพลงนะครับผม
นี่ นี่วอร์มคอรอแล้ว
วอร์ม
อ้าวทำไม
วอร์มคุณผมขอเหอะไหว้แล้วครั้งหน้านะครับคุณต้องบอกว่าวอร์มเสียงรอแล้ว
อ๋อวอร์มเสียงรอทำไมอ่ะอ๋อ
อืม
โอ้ยพวกชั่ว
อันนี้คุณเลวเหรอเนี่ย นี่คุณเลวอยู่คนเดียวใช่ไหม
ยังไม่ได้คิดอะไรเลย
เอ้าอะไรแล้วผมคิดถึงอะไรผมคิดถึงอะไรผมไม่ได้พูดถึงอะไรเลย ผมว่ากลัวคนเข้าใจผิดว่าคุณไปวอร์มคอดื่มนู่นดื่มนี่หรือเปล่า
อ๋อบ้าไม่ได้เป็นคนดื่มไม่ได้ไม่ได้เป็นนักดื่ม
อื มเอ้ยผมผมไปงานที่สกลนะผมไม่ดื่มแม่อะไรเลย
อืม
แล้วนั่งหน่อยเงี้ย
แล้วรอบข้างอีบ้านเป็นไง
โอ้ ดื่มคึกคักวิ่งชนกันไปมาชวนนู่นชวนนี่
ได้ข่าวว่าเขาก็หอมคอคุณด้วยนี่
ขนลุก
อะไรนะ ใช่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 เอ่อดื่มดื่มหนักเกินแล้วก็
คืออะไรวะ จริงวะเนี่ย
อกหักเล็กน้อย
โอ
ข้ามไปเถ้อะ
ยข้ามไปเถอะข้ามไปเถอะ
พี่ พูดถึงเรื่องนี้หนูนึกถึงนี้เลยพี่
ข้ามไป
พี่บิวบอมพี่รู้จักใช่ไหมคะ
อ่าอ่าในรายการนั้นเออเขาก็หยุด
ใช่ ไม่พี่ไม่พี่คือหนู
อ่าอ่าเขาจะเล่นมุกอ่า
ไม่คือหนูได้ยินมาว่าพี่เขาอะเลิกดื่มแล้วเพราะว่าพี่เขาไปโรงพยาบาล
อืม อ่าแล้ว
หมอก็เลยบอกว่าให้ให้หยุดดื่มจะฟังข่าวดีหรือข่าวร้ายก่อน
อืมอืมอ่าเอาข่าวข่าวข่าวร้ายก่อน
ใช่พี่เขาก็ฟังข่าวร้ายก่อนแล้วหมอก็บอกว่าเขาเป็นเป็นกระเพาะไม่ใช่กระเพาะแบบ
อืม อ่าตับตกตับอะไรนะเออกินดื่มเยอะเกิน
ดูเออใช่ เขาก็เลยอ๋อใช่อย่างน้อยก็มีข่าวดีพี่เขาก็เลยว่างั้นขอฟังข่าวดี
ก็ต้องหยุด อ่ะแล้วข่าวดีอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้หมอจะแต่งงาน
มันไปเอามาจากไหนวะเรื่องเนี้ย
ดูรายการเป็นรายการที่ เป็นรายการที่น้องอยากออกเป็นรายการของพวกที่หลังอะไรเงี้ยน้องหลังอะไรเงี้ยแล้วคือก็แบบอยากไปออกแล้วก็ไปจำมุกอะไรมาไม่รู้
ดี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 ว้าว
โอ้ยแม่งขำว่ะ เฮ้ยเฮ้ยขำดิ ขำว่ะโคตรชอบเลยอ่ะ เอ็งแม่งเจ๋งว่ะจับมือเท่เลยเออเออ thank you thank you เออ
เฮ้ยมุกนี้ใช้ตอนตรุษจีนได้เออ
เออ โอ้ แต่ก่อนตรุษจีนรีบใช้วันละทงวันไทยใช้ให้หมดมุกนี้เอออย่าไปเล่นกับใครนะโดนเขาด่าอืมต่อ
แล้ววาเลนไทน์
หาวทำไมอะเราอะหาวทำไมอะ หาวทำไมอ๋ออ๋อ
มาเรามาขายของอันต่อไปดีกว่า ขอขอย้ำอีกทีนึงนะกันอ่ะก็น้ำยาขัดรองเท้าไม่ได้ขัดรองเท้าได้อย่างเดียวในรถของคุณก็ได้เพื่อนๆกลิ่นเนี่ย
ขัดปอก
กลิ่นหอมสดชื่นค่ะทุกคนกลิ่นสะอาดเลยหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท
มาต่อไปเราจะมาเลี้ยงประกาศกันช่วงนี้เลี้ยงประกาศบ่อย
อะไรวะจริงเหรอ
นี่คือการทดลองที่แบบว่า
อ๋
จีน่ารู้ป่ะยี่ห้อเนี้ย
อ อืม ไม่ออกใช่
ทนมากไม่ออก
มันทนมากไม่ออกอ๋ออ๋อ
ไม่ไม่ไม่เอาหน้ากูไม่ได้
เซ็นละเซ็นปะอะหรืออะไร
นี่ครับน่ารักมากๆเลยนะครับผม นี่ฮะ
อุ้ย
อย่าไปเขียนเลยเดี๋ยวแม่งโดนล้างแล้วหายไปไม่ดีไม่ดี
สวยมาก วันเออไม่ไม่ไม่เอา
เออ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 
แล้วไม่เขียนก็คือขีดค่าไปเลยอย่างเงี้ย
แล้วสี
อืมอืมอืมอ่ะ ต่ออันนี้นะครับมันมันมันทนนะคือจริงๆอ่ะถ้าสมมุติว่า
ใช่ เดี๋ยวรอมันแห้งเลยอะ
อะไรวะ
เหมือนเหมือนเหมือนว่างอะตอนเนี้ยเหมือนว่าง
ไม่อันเนี้ยมันทนทานนะหมึกนี่ปกติจริงๆเนี่ยถ้ามันติดเนี่ยมันไม่ออกนะผมตื่นเต้นนะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองให้เพื่อนๆฟัง
ใช่ จังหวะนี้แหละสมศักดิ์
จีน่าตัวเนี้ยข้อดีที่ผมชอบอยากย้ำเพื่อนๆอีกทีอันนี้เป็นน้ำยาล้างส้วมนะครับซึ่งผมจะบอกให้ว่า กลิ่น เป็นอะไรอะไรวะเออ กลิ่นเนี่ยเป็นมิตรต่อเพื่อนๆมากแต่ผมก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆไปสูดดมนะครับแต่ผมจะบอกให้ว่าหลายๆยี่ห้อบางคนใช้อ่าหลายคนอยากหาทางเลือกอยู่เพราะว่าบางคนเนี่ยไปซื้อยี่ห้ออื่นพอใช้ปุ๊บอะ
ใช่
แสบจมูกมาก
ใช่
รู้สึกปวดหัวขึ้นมาทันทีทันใดแต่ผมจะบอกให้ว่ายี่ห้อนี้นะครับเราบีบมันตรงเนี้ยอยู่ใกล้ๆเนี่ยยังไม่มีกลิ่นเลยนะเป็นกลิ่นที่
ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นยี่ห้อเนี้ย
อืม อืมอืม ใช่ครับก็คือทางที่ดีนะครับระบายอากาศสวมถุงมือเพื่อความปลอดภัยต่อผิวพรรณของคุณนี่ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆใครกำลังหาน้ำยาล้างชักโครกอยู่ ตัวนี้เพื่อนๆตามจริงเนี่ยมันต้องขัดแหละแต่ผมจะบอกให้ว่าไม่ต้องขัดก็ได้
อืมนี่ไงเริ่มละเริ่มละ
คือ อืม
เริ่มละเริ่มละสาว
มายากลค่ะมายากล
อืม
เริ่มละ
เออจะเอาเรื่องใครวะเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
อันเนี้ยเพื่อนๆนะไม่ต้องไปเสียเวลาขัดเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูแต่จริงๆก็ขัดเบาๆก็ได้
ได้ได้หมด
ทิ้งไว้นะครับ สิบนาทีกำลังดีเหมือนผมอันเนี้ยผมต้องบอกว่า
นี่ไงเพื่อนๆเริ่มบอกแล้วใช้ดีประหยัดแรงคุ้มมาก
ไม่อ่ะผมบอกเลยว่าว่าอันนี้พูดเราไม่ได้พูดถึงแบบนี้นะแต่ว่าพูดถึงว่าถ้าเป็นบางยี่ห้อเรายืนกันแบบนี้ไม่ได้แล้ว
ใช่
เพราะว่ากลิ่นมันเนี่ยต้องทั้งแสบตามแบบกลิ่นแรงเข้าจมูกแต่ว่าอันนี้นะครับ
ถูกต้อง
กิน แทบไม่มีเลย
ใช่
อืมแต่ว่าเวลาจริงๆถ้าเขาไปทำปฏิกิริยากับชักโครก
ปฏิกิริยา
มันก็อาจจะมีกลิ่นนิดหน่อยนะครับเพราะว่า
ปะอะไรนะคะ
ปฏิกิริยา
ปฏิกิริยา
ปะตะกอะไรอย่า
เออกูก็ปาไปด้วยแล้ว
เออ
ตู้ไปรษณีย์หน้าบ้านสนิมขึ้นไอ้ตัวเนี้ยมันขัดสนิมได้ด้วย
ฮ่า
ใช่
เฮ้ยหนูหนูมีอีกไอเดียหนึ่ง
เราลองมาแล้วแต่เราเอามาโชว์ตรงนี้ไม่ได้มันขัดสนิมได้
หนูมีอีกไอเดียหนึ่งค่ะพี่
อุ้ยจริงเหรอ
นี่คนก็ไปฉีดท่อมอตรงมอไซค์
พี่
โอเคขอโทษค่ะว่ามา
อ่ะ มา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 
หนูหนูมีอีกไอเดียหนึ่งก็คือ
เข้ามาเข้ามา
ตรุษจีนนี้ จริงๆนอกจากแบบโถสุขภัณฑ์อะไรเงี้ยเราสามารถทำความสะอาดบริเวณหน้าบ้านทางเข้าบ้านอะไรอย่างงี้ได้ด้วยคือหลายคนอาจจะคิดไม่ถึงว่าเอ้ยมันสามารถเอาไปทำแบบคราบฝังลึกอะไรเงี้ยตัวเนี้ยคือใช้ดีมากแล้วเวลาหน้าบ้านเราสะอาดสะอ้านใช่ไหม
อืม
โชคลาภก็จะเข้ามา
สิ่งดีๆก็จะเข้ามา
เออ เออ
จริง จริง
ก็สิงโตมากเลยตอนเนี้ย
ตึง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 จะสิงโตไง ตุ้งแฉะตุ้งแฉะตุ้งแฉะตุ้งตุ้งตุ้งแฉะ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 ไง
มันต้องแช่ปะเออ
เอาอย่าเพิ่งจบดิมาแล้วเพลงเพิ่งมา เออ
นี่แหละค่ะ
แล้วก็ให้คนตีกลองไม่เป็นไปนั่งอืม มาก็เดี๋ยวจับเวลาด้วยมาเรามาพูดถึงดีกว่าปกติเนี่ยผม
เออ
ก็แบบที่บอกชีวิตไม่ค่อยได้ล้างห้องน้ำหรอกนะแต่ว่าจากประสบการณ์นะพอเราไปล้างเนี่ยมันก็คือถ้าเราใช้น้ำยาที่แบบเป็นเราเป็นคนแพ้ง่ายแพ้กลิ่นง่ายพอเราไปใช้น้ำยาที่กลิ่นแรงเกินไปเนี่ย
ใช่ ปวดหัวมากอ่ะ
ปวดหัวแล้วต้องเข้าออกเข้าออกแบบว่าแบบต้องกั้นหายใจวิ่งเข้าวิ่งออกแต่ว่าตัวนี้นะครับเนี่ยเรายืนพูดกันตรงนี้
ปวดหัวเลย
โอ้
ได้
ลูกค้าบอกลูกค้าเขียนตรุษจีนมาให้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
บอกว่าทำความสะอาดก่อนตรุษจีนนะครับอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตรุษจีนเขาห้ามทำความสะอาดเขาเลยบอ
อ่า
ใช่ต้องก่อน
กว่าสั่งวันนี้ส่งถึงก่อนทำความสะอาดก่อนแน่นอน
ส่งก่อนแน่นอน
เราเจ๋งว่ะ
สั่งวันนี้ ส่งถึงก่อนตรุษจีนแน่นอนเก่งมาก
พี่เชื่อเราแล้วอ่ะ
เพื่อให้บ้านสะอาดรับสิ่งดีๆต้อนรับญาติที่จะมาเยี่ยมเยือนโอ้โหเขียนมาเยี่ยม
ต่อไปอ่ะ
เก่งมาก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 
พี่จะไม่เถียงอะไรเราอีกแล้ว
ห้าสี่สามสองต่อไปพวกพี่จะไม่เถียงอะไรเราอีกแล้ว
พี่ขอโทษ
พี่ขอโทษจริง
พี่ขอโทษเออ
พี่ขอโทษจริงๆนะพี่จะนับถือเราเป็นครูบาอาจารย์คนหนึ่ง
อืม
อ่าเอาไปล้างหน้าบ้านล้างคราบตะไคร่ได้ด้วยนะครับ
ใช่ไหมคะตะไคร้คือหลายคนอาจจะคิดไม่ถึงไง หลายคนอาจจะคิดไม่ถึง
กูนะกตินมาก่อ น
เฮ้ยเมื่อกี้ทำอะไรกันวะ ทำอะไรกัน
พอดีว่าตอนเด็กแม่กลัวเป็นทอมก็เลยส่งเข้านาฏศิลป์และแค่รำท่าเนี้ย
อ่ะ
แล้วก็ไปย่อลง
เฮ้ยไม่ง่ายนะเนี่ย
ใช่ มันน่าจะสิทธิ์อยู่แล้วขอโทษค่ะครูบาเลย
นี่มันนาฏศิลป์ผสม
ผสม
โอ้โห
ตะวันตกไอ้ตอนออก
ประยุกต์ประยุกต์
ประยุกต์
เออ เออเออ
ราคาดีมากราคาดีมากสาม
ยังไม่ครบอ่ะเราต่อ
อืม
ขวดเหลือร้อยเจ็ดสิบแปดบาทได้สามขวดพี่จีน่า
เฮ้ย ร้อยเจ็ดสิบแปดบาทสามขวดหกขวดสามร้อยสามสิบห้าบาท
ใช่ ใช่ขวดหนึ่งไปล้างหน้าบ้านขวดหนึ่งไปล้างห้องน้ำขวดหนึ่งแบบไว้ขัดล้างแบบอเนกประสงค์ใช้ได้
เฮ้ย เฮ้ย
กูเบาไปเลย
เลย
กูเครื่องตกเบาไปเลย
ไม่ สามขวดแค่ขวดเดียวอ่ะก็ใช้ได้แบบ
ใช่
สองเดือนอ่ะสองสามเดือนอ่ะอะเพราะว่าเราล้างกันเดือนละครั้งอยู่แล้ว แล้วสามขวดเหลือแค่ร้อยเจ็ดสิบแปดบาทสั่งวันนี้ถึงก่อนตรุษจีนเพราะว่าเราห้ามล้างห้องน้ำ
วันตรุษจีน
ถูกต้อง
ล้างก่อนเพราะว่าสั่งวันนี้ถึงก่อนตรุษจีนแน่นอน ถ้าถ้าไม่กดก็อาจจะพลาดโอกาสในการล้างห้องน้ำก่อนตรุษจีนนะคะ
ทำไมตอนเด็กๆไม่มีอะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กสมัยอยู่หออะตอนรังสิตอะ
คราบ คราบตะไคร่คราบสนิมได้เลย
เวลาล้างทีนึงอะ อย่างเงี้ยแล้วก็ออกไปรอสักพักแล้วก็ต้องมาขัดอะ
เสียงเครื่องไหนพี่เบลพี่ลดเสียงหน่อย อ๋ออ๋อไม่ก็คือว่าคาบคาบตะคงตะไคร่อะตามที่ว่าหน้าบ้านอะก็คือไปขัดออกได้
อ่ะมามา
ก็ต้องใช้แปรงช่วยขัดเสริมไปด้วยนะครับ
ทำไงดีอะอุ้ยอุ้ย
อันนี้ครูว่าขายที่ขัดแล้วแหละ
ว้าย
หน้าบ้านหน้าบ้านคือเห็นไหมหน้าบ้านคือหลายปี
ไม่เห็นดิ
<laughs> พี่คือบางทีหน้าบ้านเราก็ใช้งานมาหลายปีเราไม่ได้เคยสนใจเลยแต่ว่าหน้าบ้านมันก็เหมือนแบบหน้าต่างของการที่จะเข้าไป
หน้าต่างของหัวใจ
เจอ ใช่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 
มันเป็นหน้าตาที่ว่าถ้าหน้าบ้านเราดูดีนะครับผมโมเฮงหลายๆอย่างมันก็ทำให้คนรู้สึกว่าอยากพูดคุยกับบ้านนี้เป็น
ใช
อืมเหมือนรอ่งเท้าอ่ะ
บ้านที่ ที่ดีเหมือนรองเท้าที่ว่าคุณเอาไปวางหน้าบ้านถ้ามันสะอาดเพื่อนๆก็มองไม่เห็นอยู่ดีผ่านไปผ่านมาแล้วมันเกี่ยวอะไรวะ
พี่ พี่พี่สำหรับพี่อาจจะมองไม่เห็นแต่ว่ามันเป็นจุดเล็กๆที่แบบเฮ้ยมันมันเป็นรายละเอียดที่หลายๆคนมองข้าม
อ๋อมันเสริมเอาง่ายๆมันเสริมสร้างบุคลิกภาพให้กับตัวเอง
ใช่
ใช่ปะ
ใช่
เออ
คือพี่อาจจะมองข้ามจุดเล็กๆไปนะแต่จุดเล็กๆ
อะสภาพสมมติว่าเรากำลังจะไปบ้านเพื่อนเราไปฉี่
ใช่อะ
ยี่สิบ ยี่สิบของมัน
เหี้ย
โอ้โหอยากใยเออเขาเรียกอะไรเขียวๆอ่ะตะไคร่คราบ
เออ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 
คราบเหลืองโอ้โหกระจะอย่างเงี้ยโอ้โห
เห็นปุ๊บมันรู้สึกหนักใจที่ไม่ลง
เออเรียกไงเลย
เออ ก็คือคุณซื้อนี่ไปแล้วก็ครบสิบนาทียังอันเนี้ยไปถึงปุ๊บพกไปเลยไปบ้านเพื่อนคนไหนที่เฮ้ยมันติดส้วมอยู่ก็เอาเนี้ย ไปเทใส่เลย แล้วก็รอสิบนาทีบอกมึงอย่าเพิ่งเข้าห้องน้ำแล้วก็
อ้าว
กดชักโครกทิ้งปุ๊บหายเลย อืมมาหาเพลงที่ติดส้วมก่อน
เพลงอะไร
เพลงพี่จีน่าเพลงที่พี่จีน่าร้องบ่อยๆอ่ะ
อยากขยับเข้าไปใกล้
ใกล้เธอ
วันนี้ฝึกมาละ แต่ได้ท่อนฮุกนะ
Dekat lost and found. Hey, jangan cerita pasal trip, okay. Siapa yang awak tengah breakfast trip balik. Bad boy shake kalau kill aku ten toes down. Hey, tak boy think kalau speak kita ten post down. Jangan cakap pasal business, kalahkan masih ringgit bukan pound. It's the bad boy world tak ada winners, tak boleh sign dekat lost and found. Hey, jangan cerita pasal trip, okay. Siapa yang awak tengah breakfast trip balik. Bad boy shake kalau kill aku ten toes down. Hey, tak boy think kalau speak kita ten post down. Jangan cakap pasal business, kalahkan masih ringgit bukan pound. It's the bad boy world tak ada winners, tak boleh sign dekat lost and found. Hey, jangan cerita pasal trip, okay. Siapa yang awak tengah breakfast trip balik. Bad boy shake kalau kill aku ten toes down. Hey, tak boy think kalau speak kita ten post down. Jangan cakap pasal business, kalahkan masih ringgit bukan pound. It's the bad boy world tak ada winners, tak boleh sign dekat lost and found. Hey, jangan cerita pasal trip, okay. Siapa yang awak tengah breakfast trip balik. Bad boy shake kalau kill aku ten toes down. Hey, tak boy think kalau speak kita ten post down. Jangan cakap pasal business, kalahkan masih ringgit bukan pound. It's the bad boy world tak ada winners, tak boleh sign dekat lost and found. Hey, jangan cerita pasal trip, okay. Siapa yang awak tengah breakfast trip balik. Bad boy shake kalau kill aku
หยุดก่อนดิ เขาเรียกว่าไม่ได้ซ้อมมา กี่วัน
Jangan cakap pasal business, kalahkan masih ringgit bukan pound. It's the bad boy world tak ada winners, tak boleh sign
ไม่ทันได้ฉีดน้ำเลยอ่ะ
อ่ะเรามาดูนี่ดีกว่าก็หลังจากที่เราฟังท่อนฮุกที่จีน่าเขาซ้อมมาอย่างดิบดีไปแล้วนะครับ เราก็มาดูน้ำยาปรับผ้านุ่มตัวนี้กันไม่ใช่
ยาล้างสุขภัณฑ์
มีคนบอกว่าจีน่าไปเป็นนางแบบดีแล้วลูก
จริงๆอ้าวอ้าวขอโทษ <laughs> ไม่จริงเลยทุกทุกอย่างสามารถพัฒนาขึ้นได้
ซ้อมได้เลยนะ ถูกต้อง อ๋อ มันไม่เอียง เฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋ออ๋อ
อ๋อ
มา มา
เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ค่าบีบเหรอ
มามามาเดี๋ยวผมบีบให้ ก็คือนี่นะฮะ เราถ้าแบบว่าเมื่อกี้คือเราไม่ได้มีการขัดเลยนะ ถ้าขัดถูนี่ออกชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เราต้องพูดดักไว้ก่อนเผื่อมันไม่ออก
อันนี้คือยังไม่ทันได้ฉีดน้ำเลยพี่แน็ก
แต่ว่าอันนี้ดูนะครับ การฉีดน้ำออก
โอ้โห โอ้โห แค่จริงๆแค่กดกดชักโครกปุ๊บมันก็ออกแล้วอ่ะ
อ๋อ เออไม่ต้องแล้ว
เนี่ย
นี่
โอ้โห
เพลงเนี้ยจริงๆ เพลงไอ้นี่นะ Hit Me Up ต้องขึ้นแล้วนะ
โอ้โห
อืม
อัพ